ขะหุงสาหัสสมะทินีนิตาสาวะทันตังสิริเมฆะรังอุจิตาโคระตเีนมาลังตานาทิธรรมวิชินาชิตตวามุนินโททันเตตะสซาปวัตุเตชยมังกะลานิมาลาเตเรียงกัมมติโยติตัสาพรานติงโพลัมปนาระวกคามะมคาภยาขันขันติสุทันตวิชินาชิตตวามุนินโททันเตตะสซาบวตุเตชยมังกะลานี นาราเชลียงขจวรังอติมาตบูตังทาวาจิจากามสเนวสุธารุนันตังเมตตบุเสกวิชินาชิตวามุเนนโททันเตตะสซาภวตุเตชยมังคลานีออกีตคาตมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังเยทีวิสังขตมโนชิตวามุเนนโททันเตตะสซาภวัตุเตชยมังคลานี กตวานอกาศธรรมุตะลางิวะคาพินิยาจินใจยะตัวข่าจชนงชายกายะมาเชสันเตนะโซมาวิชนาชิตวามุนินตวทันเตทะซาภวัตุเตชยมังขราณีสาจางวิหายะมาติสาธเจกว่าทเกตุงวาทาพิรลปิตมานังอธิยานตะพูตังปัญญาปฏิปเชลิตตัวชิตวามุนิโตวทันเตทะซาภวตุเตชยมังขลานี นั่นทัวปะนันจะพุชคังวิภูทังเมื่อเหตีงปูเทนอทีลาพุชคีนัปประมาปะยันตัวเยทูปะเทสวิจินาชิตตวามุเนนทัวทันเตละซาปวัตุเตชยมังคลานีทูวฆาจีติพุชคีนสุธาตะหากรมพรมังวิสุดวิสุิเมพี่กับกาลิธานังยานาคเทสวิจินาชิตตวามุเนนทัวทันเตละซาปวัตุเตชยมังคลานี เอตาปิภูทัชยมังคะระอาคัทธาทายวาจนโนที่นาทิเนสรติมทันเตียนิกวานันเนกวีปทานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขเมยันนโรสปัญโยมมหการุณิกวนาทุยิตายสาปปานินางปเรตวาปาลมีสาปปะตสัมโพติโมตมัง เอเตนะสาจวาเชนะโหตุเตชัยมังคลังชยันโตพัวทิยาโมเลสากายนังนันติตวันติโนเอวังตวังวิชโยโหวิชยาสุชยามังคเลอปจัปปจิตลาชิตาปันตตเลสีเสปฏิทาสิกุณิวิโมคเลอวิเศเกพุธ สัพพุทธานังอปาปะโตปโมตติสุนังขาตังสุมังคาลังสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุลิมพาปัมมะจาริสุปัตปะทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขีนังปะทาขีนังมนกรรมังปะนิเพเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกาตวานรตปันดาติ ปาทาคีเนยพระวัตุสาพระมังคลังลาขันตุสาพระเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตะพระวัตุสาพระมังคลังลาขันตุสาพระเทวตาสัต ธรรมานุภาเวนะสัทาสุทีพระวันตุเตภวัตตุสาภะมันตรากลักันตุสาภะเทวตาสาภะสังฆานุภาเวนะสัทาสุทีพระวันตุเต